อยู่ไหนครับเนี่ย
ไม่คันจริงๆ
ฮะ
ใจเสมอ
อยู่ในใจเสมอบอก
แต่จริง
อยู่ในใจเสมอ ไอ้ปิดโทรทัศน์ที่อยากฟังเสียงพี่ก็จะชัด สวัสดีครับทำอะไรอยู่อ๋อเอาไปซะแล้ว
ไปใช่ไหม
หนีไปซะแล้ว
พี่บ๊อบบี้ทำเพลงให้น้องบาสหน่อยได้เลยครับเดี๋ยวผมรอให้น้องบาสทักทายมาครับ ไม่ยากเลยครับ
อ่า
พวกนี้ต้องเจอแรงยุผมเดี๋ยวก่อนพวกไอ้บ้านเนี่ย
อ๋ออืม
ก็คือจริงๆอะทำทีเดียวกวนเดียวไปเลยมาสามสี่คนอะไรเงี้ยมาแพ็ครวมมาเลย
เออ ก็เดี๋ยวมีพี่ด้วยไง แต่แต่รังรังแคลองไปคิดทุก
ไม่ไม่พี่พี่พี่หลุยต้องแยกครับพี่หลุยต้องแยกพี่
อ๋อต้องแยกใช่ไหม
ใช่เพราะรังแคเดี๋ยวรังแคพี่ไปรวมกับน้อง
อ๋อมันคนละสไตล์กันใช่ไหม อ๋อ ผมเออได้พี่รอได้อยู่แล้วแหละ
ผมบอกกันนะพี่พี่บ๊อบ
ครับ
ถ้าพี่บ๊อบแต่งเพลงพี่หลุยนะแล้วเพลงพี่หลุยเนี่ยใน TikTok เนี่ยจะคลุ้งมากผมบอกเลย
ใช่
คนเอาไปเล่นเยอะ
อืม
คลุ้งเลยรังแคคลุ้งเลย
เอา ไม่ลองไปเอาแนวอื่นก่อน แล้วเดี๋ยวรังแคมาตบท้ายได้ปะ เราเปิดรังแคก่อนมันเปิดแรง
อ๋อขอบคุณดอกไม้จากน้องพลอยนะครับ
พี่หลุยต้องแบบว่าแนวแบบแก่แต่เก๋า
คอย เอออะไรประมาณนั้นอ่ะ
ตัวเราเก๋าโจคือแบบ
ผมว่า ฮะ
ใครมาเปิด
สวัสดีครับ
มูสิบ
อ้าวไปไหนละโถ่
อีกแล้ว ยกกระบวยไปตีใครไม่รู้เมื่อกี้
แต่แต่ถ้าทำจริงๆอ่ะเพลงพี่หลุยต้องวางสวยๆหน่อยผมว่าทำได้
ได้ได้
ต้องทำให้ feel feel วัยรุ่นหน่อยผมว่าทำได้
ได้ได้
ฝนตกหนักเลยสุขภาพด้วยนะพี่ๆขอบคุณมากพลอยลูก
เพราะจริงๆของพี่มันไม่ต้องเน้นลูกทุ่งหรอกแต่แบบออกร้องแบบ
ไม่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 ผมว่าพี่หลุยไม่ไม่ไม่ต้องลูกทุ่งพี่
ใช่ ใช่ ไม่ต้องเน้นลูกทุ่งหรอกพี่ถึงบอกว่าจริงๆอะเราร้องได้อยู่แล้วมันลูกทุ่งที่มันควรจะเป็นแบบเออแนวอื่นๆที่บิดกับตัวเองไปเงี้ย
ตื่นตัวนะ
อ่ะ ทุกคนครับใคร อยากฟังเพลง นะครับอยากทำเพลงนี่บ๊อบบี้นะครับผมใครอยากเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยาง
อ่า
พี่หลุยอยู่ที่ไหนครับ
ทางอยู่
อย่าเอาแม็กอย่าเอาแม็กกระยางไปปนกับเพลงดิแต่คนก็งงว่าบ๊อบบี้แต่งเพลงแม็ก
ขอบคุณมากครับคุณแอร์
อ่าขอบคุณทุกคน โอ้ก็บอกบอลหน้าใสมาก
นะครับผม
สวัสดีอ่ะสวัสดีทุกคนจ้า
โอเค ได้เดี๋ยวไปได้ไปพี่บ๊อบบี้ไปพักผ่อนพี่หลุยส์พักผ่อน
อ่าได้ครับอาภูมิสวัสดีอาบอลก่อนเร็วสวัสดีอาบอลก่อนเร็วสวัสดียังเอาหูใส่หูมัน
โอเค โอ้มาดีลูก
ใส่หูทิ้งสองสามอันสวัสดีอาบอลก่อนดีๆลูก
ไม่ใจแล้วแล้วทำเรียนหน้าหน้า
เร็ว อ้าวไม่สนใจเดี๋ยวไม่พาไปหาอาบอลนะไม่พาไปวงนะ
เนี่ยเน่งอยู่นี่นะเน่งอยู่นี่นะ
เออหนูกินเบียร์
เน่งอยู่ด้วยอุ้ยเน่งอยู่ด้วย
หนูกินเบียร์เปล่าถามดิ
เน่งใช่ไหมเน่งอะไรอ่ะ
กินเบียร์
อ๋อเน่งกินเบียร์
ชอบจังหนูกินเบียร์
ชอบชอบกินเบียร์
เออ
หนึ่งกินชอบชอบกินเบียร์
แล้วคิดถึงเน่งเปล่า
กิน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 เบียร์กิน
คิดถึงไหมคิดถึงเน่งไหม
หนึ่งกินเบียร์
คิดถึงเน่งไหม
คิดถึงเด็กไหมอ่ะ
คิดถึงคิดถึงจะไปหา
ไปหาใคร
เออคิดถึง
อ่า
ไปหาเน่ง
หาเน่งกับใคร
กับบอล
กับอาบอลดิอย่าไม่กับอา
หนึ่งอาอาบอล
อ
อ่า
ครับ
า
กับบอล
ลูก
เออ
อืม
คิดถึงไหม
อาอาอาบอล
คิดถึงไหม
คือถึง
คิดถึงแจ๊สป่ะคิดถึงแจ๊สป่ะ
คือคือถึงแจ๊
อ่ะก็มาดีครับมีใครมั่งก็มาดีครับมีใครมั่ง มีใครมั่งก็มาดีครับ
มีบอล
มีบอลอ่ามีใครอีก
มีหนึ่ง
มีเน่งอ่าแล้วมีใครอีก
อาแจ๊
อาแจ๊ดอ่าแล้วใครอีก
เออ
อะไร ตักอะไร
น้องเอลิบูน
ตักบริบูรณ์อ่าจำได้ใช่ไหม
อ่า
จำได้
จำได้จำได้สวัสดีครับก่อนเราไปนอนได้แล้ว
สวัสดีครับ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 สวัสดี
สวัสดีครับ
พูดอะไร
ครับ อยู่ไหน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 
อ่า bye bye ไหม
บ๊ายบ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 าย
เป็นไงล่ะลูกลูกก็พูดพวกเองไม่ได้คุยกันเลย
<laughs> ฟังน้องพูดน่ารัก
น่ารักเก่ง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  ได้เลยโอเคพี่บ๊อบแล้วเดี๋ยวเจอกันพี่หลุย
พี่บอล
เดี๋ยวก่อนไปผมร้องเพลงให้ฟังรอบ
เอาได้เลยเอาอีกรอบหนึ่งอีกหนึ่งรอบ
จัดมา จัดมา
ดนตรีดังไปไหมพี่
ได้อยู่ได้อยู่
มองหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะทุกข์ในหัวใจชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแบรนด์เนมก็ใส่ให้เขาตาทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้มแกล้งทุกอย่างมันเป็นคู่จิ้นเล่นกันจนชินเลยมีคนนินทามันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ฉายาไอเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธข้างกายไม่ว่ามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตาให้แต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอ เดียว อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งติดเธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยมีใครยกมันให้ใคร
ใช่
กดมนตราเสมาดนใจ แล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยมีใครยกมันให้ใคร เป็นลิขิตจากฟ้า เทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า
เบลเบลเป็นตัวอย่าง
มันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ฉายา ไอเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธทางกาย ไม่มามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตาย แต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉัน จะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักที มาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกัน จะแกล้งติดเธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร ถูกสะกดมนตราเสมาดนใจ แล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร เป็นลิขิตจากฟ้า เทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า
เย่ เยี่ยม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉัน จะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักที มาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกัน จะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร ถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจ แล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร เป็นลิขิตจากฟ้า เทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า
อืมเอา
อ๋อเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
สดสดครับสดสด
พี่เอสวัสดีครับพี่เอ
สดสด
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับ
ดีค่ะ
ไปแล้วพี่
โอเค
บายสวัสดีครับสวัสดีบ๊ายบายคุณนาย
สวัสดีทุกคนครับไปเจอกันบ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่พี่ครับทุกคนครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดี
บ